สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงคอตตอนนะคะ เป็นงาน USA Lot SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า130ถึง150 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า27-28 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อผ้าคอตตอน
อ่ะ
เป็นเอวยางยืดข้อดีอุ้ยคุณสมบัติเต็มร้อย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ให้ร้อยได้ไหม
ได้เลย
ให้ร้อยได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าคอตตอนล้วนนะเป็นเอวยางยืดทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าอย่างแรกเลยคือว่า
ค่ะ ยังไงคะ
free size ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นเอวยางยืด
ค่ะ
S ใส่ M M ใส่ L L ใส่ XL ได้นะค่ะ
ใช ค่ะ เป็น free size ก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบางกลุ่มบางท่านบอกว่าเนื้อผ้าแบบไหนเหมาะกับช่วงนี้
อ่ะ
กางเกงแบบไหนเหมาะกับช่วงฤดูแบบนี้ เป็นกางเกงผ้าคอตตอนลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นเอวยางยืด
ใช่ค่ะ
ซื้อหนึ่งได้สองอ่ะ
ได้
ซื้อหนึ่งได้สองอ่ะลูกค้าจ๋าซื้อแบบว่าผ้าคอตตอนได้เอวยางยืดด้วย
ใช่ค่ะ
เอาคือคุ้มคือดีแท้
คุ้มมากลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายใส่สะดวกค่ะลูกค้าจ๋าขายง่ายกำไรดีค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนถูก 27 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ 4,000 บาท
สุดคุ้ม อ่ะ
4,000 บาทเกรด A
45 กิโล
4,000 บาทเกรด A
45 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมาก
โอ้คุ้มแท้ 27 บาทเนี่ย
ใช่ค่ะ โอนาวีค่ะ
ป๊า ด 27 บาทขายค่ะขายค่ะ
ขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 27 บาทลูกค้าเอาไปขายตัวละ 80 ตัวละ100ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กลุ่มลูกค้าเลย่นะคะ
ได้ค่ะ ได้เลยจ้า ใช ค่ะแต่ว่าเนื้อผ้าแบบนี้ขายได้ทั้งปีนะ
ได้เลยได้ตลอด
เพราะว่าเหมาะกับบ้านเราแล้วก็เหมาะกับกลุ่มแบบว่าทั่วๆไปเป็นเนื้อผ้าแบบนี้แต่ว่าต้องรีดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
แต่ต้องเอาไปรีดเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ค่ะ
บางทีแบบเนี้ยพี่แอ๋วสายแบบมินิมอลสายเดินป่าชอบใส่นะทรงแนวนี้นะคะลูกค้าจ๋าช่วงนี้กำลังมาแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเราสุดคุ้ม ราคาต่อกระสอบก็สุดคุ้มยิ่ง่ซื้อเยอะยิ่งลดเยอะซื้อ
ใช ค่ะ
5 กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าพ่อค้าแม่ค้าต้องมีนะติดไว้ร้านเผื่อลูกค้าถามเพราะว่ากลุ่มนี้ถามว่าเป็นผู้หญิงเหรอบางตัวผู้ชายใส่ได้แล้วแต่สะดวกค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่สะดวกแต่ว่าส่วนมากเราจะเน้นเป็นงานผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขาคะนะคะ มีทั้งแบบว่ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าขาปล่อยนะคะ
ค่ะ
ขายุ้มนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะอะไรนะภาษาไทยเขาเรียก
ขาจำ
ขาจำจำภาษาไทยไม่ได้แล้วล่าสุดนะคะ
โอนาวิมีมาจ้า
มีค่ะลูกค้าจ๋า
แล้วก็ยังก่อดิกดิกยังก่อ
ดิก
ดิกกี้
ฮะ เดกี้เดกี้ก็มีนะคะ
ดิกกี้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเรื่องแบรนด์หลากหลายส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของทางอเมริกานะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าลองไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ขาวล่ะขาวล่ะ
ขาวสวยมาก
ขาวล่ะ
ขาวสะอาดเลย
ป้า ลูกค้าจ๋าคือขาวบางตัวนะขาวจั๊วขาวออร่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดจ้ะ
ดู ใช่ค่ะโอลาวีค่ะ
อาจเจอบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวย สวยหนูชอบอย่างเดียวเลยตรงที่ว่าเป็นเอวผูกค่ะพี่แอลค่ะ
H&M ค่ะ ยังไง พี่ชอบ
ใส่ง่ายใส่สบาย
ของเขาเป็นมีทั้งขายาวแล้วก็ประมาณ5ส่วน
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าเป็นเน้นผ้าคัตตอนเหมือนกันนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางตัวพี่ว่าผู้ชายใส่ได้
ได้เหมือนกัน
เพราะว่าตัวนี้คือใส่นอนได้ใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดนะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นเนาะว่าจะต้องใส่ทำงานอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะใส่ตีลังกาอย่างได้เลยลูกค้าจ๋า
นะ ใส่ท่าไหน
ใส่สะดวก <laughs> ตีลังกาใส่แขวนไว้นะลูกค้าจ๋า
อ๋อ
เล่นท่านิดนึงลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะเป็นเอวยางยืดลูกค้าจ๋าเหมาะมากสำหรับใครที่แบบว่าแบบบางทีซื้อกางเกงแล้วโอ๊ยไม่อยากจะ fix size ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำหนักขึ้นเดี๋ยววันนี้น้ำหนักลงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ ได้
แนะนำเลยหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้นะสามารถขายใน Lazada Facebook Line Instagram ได้
ได้หมด
เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราขายในจุดนั้นเราต้องวัดไซส์ให้ลูกค้าด้วยแต่ถ้าเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าขายในโลสดงสดาสดงสดาสดงสดาลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ โอ้
ขายใน Lazada เราจะบอกลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ามันเป็น
ใช่ค่ะ
free size อะลูกค้าจ๋าน้ำค่ะใส่กับพี่ได้ไหม
ได้ไหมได้
ไซส์ S ไซส์ M ใส่ด้วยกันได้ไซส์
ตึงๆนิดนึง
M ไซส์ L สามารถใส่ด้วยกันได้คือตัดปัญหาการวัดไซส์
ใช่ค่ะดิกกี้ค่ะ
ข้อดีของเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นเอวยาง
ยางยืด
ยืดนะคะ
สวยๆค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์มีมาค่ะชอบอีกอย่างหนึ่งตรงเป็นเนื้อผ้าคอตตอน
สวยอ่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าคอตตอนรีดออกมาแล้วจะสวยมากแต่ว่าต้องรีดนะต้องรีดนะคะลูกค้าจ๋าผ้าคอตตอนรีดแล้วสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้ารีดมาปุ๊บจะเห็นรูปทรงที่สวยงาม
ใช่ค่ะ
รีดกับไม่รีดต่างกันมากลูกค้าจ๋าอายารอช้าค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านวันนี้เป็นรายการท้ายของวันเสาร์แล้วลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มากเลย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋านับถอยหลังนะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
ยังไงคะ
อีกไม่กี่วันแล้วสำหรับแฟนตัวยงของเรานะคะลูกค้าจ๋าใครที่ผ่านเข้ามานะคะอยากได้ของฟรีอยากได้ของแจกไม่ว่าจะเคยซื้อหรือไม่เคยซื้อเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไปรัวๆค่ะลูกค้าจ๋าทำยังไงก็ได้ให้เป็นแฟนตัวยงวันที่31เรามีนัดกันค่ะลูกค้าจ๋าเราจะแจกนะคะ
ค่ะค่ะกติกาง่ายนิดเดียวลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เร็วๆขอให้ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงนะคะแต่ว่าลูกค้าจ๋าลองจินตนาการตามนะลูกค้าไม่เคยซื้อ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่อยากได้นะลูกค้าค่ะหรือว่าอยากทดลองขายค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ลูกค้าจ๋ากดของลูกมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
แวนค่ะ
แชร์ลงกลุ่มลูกค้าจ๋าแสดงความคิดเห็น แต่ว่าต้องเปิดสาธารณะเท่านั้น จะได้เป็นแฟนตัวยงมีลูกมีหลานมีครอบครัวมี5คน
ใช่ค่ะ
ได้5อย่างอ่ะลูกค้าจ๋าได้5กระสอบสมมุตินะ
อ่ะ
ได้5ถุงสมมุตินะลูกค้าจ๋าไม่รู้ว่าจะแจกอะไรนะได้5ถุงน้ำเปิดร้านได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เปิดร้านได้เลย
เปิดร้านอันนี้เราไม่ได้ขายลูกค้าจ๋าเราแจกสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงลูกค้าที่ฟังณตอนนี้ลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เข้ามาค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงไม่ได้เป็นเราที่เป็นคนเลือกนะคะลูกค้าจ๋าแต่จะเป็นระบบของทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะกลับมาดูกางเกงต่อลูกค้าจ๋า
ยังไงไปต่อค่ะ
รวมผ้าคอตตอนสวยๆยั่วๆต้นทุน27
ค่ะ
บาทเน้นย้ำอีกรอบ45กิโลราคา 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ชอบตรงเกรด A จ้า
เกรด A ด้วย
ชอบตรงเกรด A จ้า
ใช่ค่ะ
ชอบหลากหลายอะนะที่ว่าขายได้นะ
สวยๆอ่ะ สวยเนาะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ขายในตลาดสดก็ได้นะ
ได้
ได้เลยนะลูกค้าจ๋าได้ทุกกลุ่มนะ
ได้ทุกตลาดด้วย
ถามว่ามันเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายแล้วมันเป็น free size
ใช่ค่ะ
คนขายก็จะบอกว่าสมมติว่าน้ำพี่อันนี้ไซส์อะไรคะ
อ่ะ
ไซส์มันเป็น free size ค่ะน้องค่ะมันเป็นแบบ free size ค่ะน้องค่ะเพราะว่าไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ใส่ด้วยกันได้ไซส์ M ไซส์ L ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำขายง่ายค่ะลูกค้าจ๋าขายง่ายกางเกงคอตตอนนะคะสวยๆยั่วๆเลยนะคะต้นทุนไม่แพงค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปได้กำไรแน่นอนนะคะ
ใส่นอนพี่จะใส่นอน
ได้เหมือนกัน
ใส่นอนเนื้อผ้าสบายทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องรีดทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องรีดลูกค้าจ๋าแนะนำให้รีดนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
บ้านงามแห่งหรือแห่งงาม
เรื่องแบรนด์นี่คะมาเลยค่ะหลากหลายมากนะคะหลากหลายเลยสีนี้ก็ขายดีสีดำก็ขายดีพี่แอ๋วค่ะเรื่องสีนี่คือคะมาเลยนะคะ
แล้วแต่คนชอบนะคะเพราะว่าหนึ่งกระสอบของเขาเน้นหลากหลายหลากหลายหลากสไตล์นะคะเอางามเนาะแห่งหรือแห่งงาม
ใช่ค่ะ สวยๆเลยต้นทุน27 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะป้าน้ำยิ่งดูยิ่งสวยอ่ะ
ใช่ค่ะ
สไตล์แบบนี้พี่ว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะ
ได้เหมือนกัน
ใส่ได้เลย
ใส่ได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าอาชีพอะไรก็ใส่ได้นะศึกษานักเรียนวัยรุ่นใส่ได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะอ่ะ
สวย
ลูกค้าจ๋าคุ้มมากน้ำค่ะสะบัดต่อค่ะไม่หล่อแล้วนะ สวยๆยั่วๆจ้า
ๆแนะนำค่ะป้าลูกค้าจ๋าแบบนี้ใส่ทำงานค่ะลูกค้าจ๋า
เนาะ สีดำเนาะโทนสีดำ
ได้เลยสีดำใส่ทำงานได้
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่า
หรือว่าจะเป็นแนวนี้เท่ๆ
ของเราบางที่สถานที่บางที่ค่ะน้ำค่ะไม่จำเป็นต้องสีดำนะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าสีทองสีเทาสีดงสีแดงใส่ได้หมดเลย
ได้หมด
ยิ่งเป็นเนื้อผ้าคัตตอนลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายนะคะเนื้อผ้าบ้านเราอะนะคะใส่คลายร้อนนะคะแล้วเป็น free size ด้วยเอวยางยืดด้วยอุ้ยราคาคุ้มอีกด้วย
ใช่ค่ะ สุดคุ้มอ่ะ
มีที่นี่ทีเดียวเด้อลูกค้าจ๋ามีที่บริษัทบัคของเราที่นี่ทีเดียวสนใจ F ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปรุดเองก็ได้ราคาเท่าเดิมค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนักเท่าเดิมค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะแตกต่างกันที่ จำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าไซส์แตกต่างกันน้ำหนักก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าป้าสีทองสีเทาสีดำสีน้ำตาลมีมาหมดสวยๆทั้งนั้นลูกค้าจ๋าสวยๆทั้งนั้นดู
สวยอะ
สวยเลย
สวยอะ ได้เลยอะ
27 บาทลูกค้าจ๋าไม่อยากจะเชื่อ27 บาท5กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกของทางบัคด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะได้เป็นสมาชิกเลยนะเป็นแล้วเป็นเลยด้วยไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
ป๊าดไม่อยากไปอะน้ำค่ะ
สวยอะไม่อยากไปเลย
พี่อยากรีให้ลูกค้าดูทุกตัวมากค่ะลูกค้าจ๋าอยากรีทุกตัวเลยจริงๆนะคะลูกค้าขาสวยๆยั่วๆนะคะ
สวย สวยสวยอะ
แต่ว่าเวลาของเราหมดแล้วเนาะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 18-19 ตัวเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลูกค้าจ๋าส่วนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงผ้าคัตตอนเอวยางยืดผู้หญิงนะคะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า130 ถึง 150 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ27 บาท 28 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะคอยติดตามเป็นหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ